เดี๋ยวครับมางานวิ่งของ Siriraj นะครับ จัดครั้งที่ 17 ละนี่ป้าย นี่วันนี้มีภารกิจครับ พาน้องกาย BCC รุ่น 161 ครับ พิชิต half marathon sub 1ชั่วโมง 45 bib ลองดูไม่มากับ ก็มากับทีม BCC Running Club ครับ ก็มีพี่เนี่ยมีพี่ยงพี่แมน เดี๋ยวมีน้องกายมาฝากของอยู่ โอเค นี่จุดสตาร์ทอยู่นี่ คนเริ่มมาละสตาร์ทตี 3:30ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3 3 นาทีโอเค ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย นี่น้องกายครับคนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
145นะ
วันนี้พี่มาถ่าย vlog นะถ่าย vlog
ครับ
ถ่าย vlog น้องกายพิชิต sub 1ชั่วโมง 45
ฝากพี่บ่ายด้วยครับ
ได้ครับผมเว้ย อันนี้มีไดโนเสาร์นะครับ น่ารักมากไป กำลังไปจุดสตาร์ท อีก2 นาทีปล่อยตัวครับเป็นไงน้องกายพร้อมไหม
พร้อมครับพี่
พร้อมนะนี่ครับพี่ๆนี่พี่ยง
ใช่เชียร์น้อง
พี่แมนครับผม
ครับ
ไปครับ2 นาทีปล่อยตัวลุย ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้วลุย
ไม่ติดจับเลย
ลุยวิ่งไม่ได้
เราจะมาดูว่าเจ้าแห่งความเร็วคนนั้นจะเป็นใครผมไม่แน่ใจวันนี้พี่ยูมาหรือเปล่านะเพราะว่าคุยกันไว้แล้วว่าเขาจะมาทำลายสถิติของเราในวันนี้ด้วยนะฮะ
ไปครับกดนาฬิกาละ กิโลเมตรที่0ลุย1 กิโลแล้วครับ
ฐานที่2
ครับไปเหลือ20 โล ลุยต่อ มีกองเชียร์ครับกองเชียร์2 กิโลแล้ว ไปลุยต่อ ใกล้ถึงสะพานพระราม 8สะพานพระราม 8ครับ สวยงาม3 กิโล อยู่ตรงกลาง สะพานพระราม 8ไป ลุยต่อ4 กิโลแล้วครับ ไปกำลังลงสะพานพระราม 8ไปครับเจอกันในโลที่5 5 กิโลแล้วครับ ไป ลุยต่อ มาครับ6 กิโลแล้วครับอยู่กลางสะพานพระราม8ลุยต่อ7 กิโลแล้วครับ นี่ มีเฮียยงมาด้วยนี่เฮียยงตามทัน
มาเข้ากล้องเลยอ่ะ
นี่ ไปครับน้องกายสู้ๆ ขอเสียงหน่อย อ้าวเงียบเลย
ไม่ได้ยินเสียงเพลงดังกว่า
เงียบเลย
ก็ดังกว่า
8 กิโลแล้วครับ นี่ พี่ยงกับน้องกาย ไปด้วยกัน ขอเสียงนะครับ ขอเสียงหน่อย ชอบ ตอน ครับ โลที่9แล้วครับ ไป
เอาไป
ลุยต่อ อีก11โล ลุย ครับ10 กิโลแล้วครับ มาอีกครึ่งทางลุย ไปโลที่ 11แล้วครับ
กิโลที่ได้ แล้ว
ไปอีก10โล12 กิโลแล้วครับ
โอ้12เลย
13 กิโลแล้ว ยังอยู่กับเฮียยง
น้องกายเป็นไงบ้างครับ
น้องกายก็
เด็กนิดหน่อยแล้วมัน
น่าจะงานหน้าแหละครับ
งานหน้า
ใช่งานหน้าเอาใหม่นะน้องกายสู้ๆ กับโต๊ะแล้วครับ
อะไรอ่ะ
นี่น้องกายมาแล้ว
โอเคไหมโอเคไหม
ไป โอเค ครับเปลี่ยน mission กระทันหัน
ไปไหม
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับเป้าหมายต่อไป
รอหรือไม่รอดีไป
ผมว่าไม่รอแล้วพี่
งั้นเราไปกันเดียวปะ
ไป mission ต่อไปครับ พาเฮียยงสับสอง
ลากพี่หงตาม
แล้ว
หา pacer 2 ชั่วโมงเนี่ย
pacer 2 ชั่วโมงอยู่ข้างหน้าครับ
ทำไมต้องเป็นกูวะ มาเปลี่ยนได้ไงวะ
แบบพี่ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อม
มาทางนี้ได้ยังไง ยังไงก็ต้องทัน ต้องร้อยทัน
14แล้วครับ14โลครับ ไปครับลุยต่อ ภารกิจตามหา pacer 2 ชั่วโมง
โอ้โหไม่เห็นเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอ pacer แล้วไป
pacer 2 ชั่วโมงครึ่งครับพี่
โอ้โห พี่ pacer อะไร
2 ชั่วโมงครึ่งมา
215
อ๋อ15 15แสดงว่าไม่ไกลพี่ไม่ไกล
บอยผู้หญิงอะ
อ๋อครูบอย
แล้วก็มาวิ่งไม้สองให้อะ
อ๋อ15 โลแล้วครับ ข้างหน้าคือ pacer 2 ชั่วโมงไป
แต่คิดว่าจะ ตามที่กิโล18มาเร็วกว่าเดิมอีกทีนี่
นี่ มาที่กิโลเมตร15ครับ2 ชั่วโมง ผ่าน2 ชั่วโมงก็จะมีเป้าหมายใหม่
เข้าไปเราจะแยกกันที่ pacer 2 ชั่วโมงนะครับ แยกกันนะ
ไป16 โลแล้วครับ ไปลุยต่อ โลที่17แล้วครับ ไปลุยต่อ18 โลแล้วครับ ไป ลุยต่อ อีก3 โล19แล้วครับ19 โล ไป ใกล้ละ ไป20 โลละ เหลือโลนึงลุย จากเส้นชัยแล้วไป1 ชั่วโมง 49ไป เข้าก่อน1 ชั่วโมง 50
เดินสวนทางนักวิ่งไปขึ้นบนฟุตบาทให้หน่อยค่ะ
ไป จบแล้ว
ครับ
ขึ้นบนฟุตบาทให้หน่อยนะคะ
ชั่วโมง 49
ตอนนี้นักวิ่งที่กำลังเข้าสู่เส้นชัยนะคะ มาด้วยความเร็วนะคะ ยังไงเก็บพื้นที่นะคะ เส้นทางให้นักวิ่งก่อนนะคะ
อ๋อ ชั่วโมง49
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
yes.
ระยะ 10 กิโลแล้ว